ครับเต้าคิวแสนดีครับวันนี้เรามาหว่านปลาครับ ปลาทับทิมครับตัวใหญ่ครับ น้าระหวานนะครับหว่านปลาตัวใหญ่ ตือแหรอแล้วครับ ได้ปลาไปกินครับ หว่านปลาไปกิน ต้องคิวแสนดีครับ อยู่บนรถครับ รถยนต์ครับ ความลึกก็5 เมตรกว่าครับ จมมือแมคโครเลยครับ ปลาก็200ตัวได้ครับปลาทับทิม200ตัว ว่ายเต็มเลยครับ อากาศดีครับ คืนนี้ก็หนาวอีกครับคืนนี้ ตอนเช้าร้อนตอนเย็นก็หนาวครับ อากาศเย็น งานปลาครับ ค่อยหวานที่หลังครับ โอ้ว่ายเต็มเลยครับ ปลาว่ายเต็มเลย ตอนนู้นก็นาปังครับตอนนู้นนาปัง ไอ้ตอนนี้กดตับตะไคร้กด ตับกระดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเดี๋ยวมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่างเลยทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลย หวานแล้วครับ เอ้ย หวานแล้ว ปลาติดแงเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วครับปลาครับมาแล้ว ปลาตัวใหญ่ครับ ดูปลาตัวใหญ่ครับ โอ้ ดู ตัวใหญ่ครับ โอ้กระโดดดึงๆเลยครับ
อยากขึ้นแล้ว ติดลวด
อยากขึ้นน้ำ ผมเด้อเนาะ
ใหญ่มากเลย
อย่าไปจับเนอะอย่าไปจับเนอะ บ่บังตีมาสนายม่านเป็นโก
กระดานน่ารักมาก ตัวนี้ก็น่ารัก
ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก
แต่บแองโอเข้าบ้าน
ตัวนี้น่ารักมาก
ยอมมงกวาดหรือบ้านมงกวาดบ้านกันเนี่ยกันเนาะ